สำนักถังเลิศภพจบแดน ตอนที่ แปดสิบสอง ฉากที่น้องสาวของ He Caitou ปรากฏตัว และเริ่มสังหาร Wang Qiuer อย่างดุเดือด โดยใช้จิตวิญญาณการต่อสู้ของดวงอาทิตย์ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการอัปเกรดสายเลือดมังกรทองของ Wang Qiuer ในตัวอย่างล่าสุด หลังจากการต่อสู้ระหว่าง Wang Qiuer และหวังตงเอ๋อสิ้นสุดลง สำนักถังและสถาบันสื่อไหลเคอร์ล้วนผ่านเข้าสู่รอบแปดอันดับแรกแล้ว เกมแรกของรอบรองชนะเลิศจะเป็นระหว่างทีมของสถาบันสื่อไหลเคอร์และสถาบันปรมาจารย์วิญญาณหมิงตูที่จะปรากฏตัวในการต่อสู้ครั้งนี้ด้วย พวกเราสามารถเห็นชูเทียนเจิ้นได้ในตัวอย่าง มีทีมใหม่ปรากฏตัวในการแข่งขันการต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณ ซึ่งนั่งอยู่ตรงกลาง ผู้หญิงคนนั้นคือชูเทียนเจิ้น เจ้าหญิงแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งเป็นกัปตันทีมของพวกเขาอีกด้วย หลังจากการแข่งขันระหว่างทั้งสองฝ่ายเริ่มต้นขึ้น บุคคลแรกของทีมสถาบันสื่อไลเคอร์ที่จะลงต่อสู้ยังคงเป็นหวังซิ่วเอ๋อผู้ทรงพลังที่สุด และสถาบันปรมาจารย์วิญญาณหมิงตูส่งชายหนุ่มคนนี้มา เขาอกหักเช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ เมื่อเห็นความแข็งแกร่งอันทรงพลังของหวังซิ่วเอ๋อจนเขาตกหลุมรักหวังซิ่วเอ๋ออย่างลับๆ เขามีความแข็งแกร่งเท่ากับราชาวิญญาณห้าวงแหวน แต่เขาสามารถใช้เครื่องมือวิญญาณระดับที่หกได้ อย่างไรก็ตาม เขาก็ยังทำได้ไม่ดีพอ ต่อหน้าของหวังซิ่วเอ๋อ หวังซิ่วเอ๋อนั้นเอาชนะเขาได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับการสับแตงและผัก หวังซิ่วเอ๋อเกือบจะสังหารเขา หลังจากถูกหอกมังกรทองแทง หวังซิ่วเอ๋อก็เอาชนะคู่ต่อสู้ได้สองครั้งติดต่อกัน สมาชิกคนที่สี่ของทีมคือชูเทียนเจิ้น สมาชิกของราชวงศ์จักรวรรดิสุริยันจันทราในขณะนี้ทุกคนในสำนักถังมองไปที่ He Caitou และถาม He Caitou ว่ารู้ได้อย่างไรเกี่ยวกับประวัติของผู้หญิงคนนี้ ปรากฏว่าจริงๆแล้ว He Caitou เป็นเจ้าชายแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราชื่อเดิมของเขาคือชูเหอตอนนั้นลุงของเขาแย่งชิงบัลลังก์และสังหารพ่อของ He Caitou ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์ปัจจุบันของจักรวรรดิสุริยันจันทรา He Caitou ถูกไล่ล่าและหนีออกจากจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อที่จะซ่อนตัวตนของเขา เขาจึงไม่ได้ปลูกฝังจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สองของเขา มันเป็นจิตวิญญาณการต่อสู้ที่สืบทอดมาจากจักรวรรดิสุริยันจันทรานี่คือสาเหตุที่ He Caitou สามารถตอบได้เมื่อรู้จักจิตวิญญาณการต่อสู้ของชูเทียนเจิ้นเป็นอย่างดี ชูเทียนเจิ้นที่กำลังต่อสู้อยู่บนเวทีก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาจริงๆในระหว่างการต่อสู้ระหว่างชูเทียนเจิ้นและหวังซิ่วเอ๋อชูเทียนเจิ้นอาศัยจิตวิญญาณการต่อสู้อันทรงพลังของสุริยันเพื่อทำให้หวังซิ่วเอ๋อไม่สามารถต้านทานได้ความร้อนอันแรงกล้าของจิตวิญญาณการต่อสู้ของดวงอาทิตย์อุณหภูมิสูงที่แผดเผาทั่วทั้งสนามการแข่งขันทำให้ร่างกายของหวังซิ่วเอ๋อไม่เกียมอยู่คู่หนึ่ง Wang Qiuer ไม่รู้ว่าจะจัดการกับความตึงเครียดอย่างไร จากนั้นชูเทียนเจิ้นได้เปิดใช้งานทักษะวิญญาณที่หกของเขา การจ้องมองของแสงสุริยัน ทักษะนี้สามารถบีบอัดและควบแน่นพลังงานของดวงอาทิตย์ เมื่อสร้างการโจมตีที่รุนแรงที่สุด ซึ่งแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับมหาปราชญ์วิญญาณก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ เมื่อชูเทียนเจิ้นคิดเช่นนั้น Wang Qiuer กำลังจะโดนแสงสุริยันจ้องมอง ฉากต่อไปหลังจากที่ชูเทียนเจิ้นละลาย Wang Qiuer ไม่เพียงแต่ Wang Qiuer จะไม่ละลายเท่านั้น แต่เธอก็แข็งแกร่งขึ้น การชำระล้างสายเลือดมังกรทองของ Wang Qiuer ปรากฏว่าแหล่งพลังงานของจิตวิญญาณการต่อสู้มังกรทองของ Wang Qiuer คือดวงอาทิตย์ การใช้พลังของดวงอาทิตย์เพื่อจัดการกับมังกรทอง ไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการทำลาย Wang Qiuer เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเพิ่มความแข็งแกร่งของ Wang Qiuer อย่างมาก ตอนนี้ Wang Qiuer ไม่สามารถเทียบเคียงเขาได้ แม้ว่าเขาจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณในสีอันดับแรกก็ตาม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ